แม่ครับน้ำนี่ครับ เออ เอาเอาโอ้โอ้โอ้เสร็จแท้นี่ โอ้ย เฮ้ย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 
เอาแล้ว เอาแล้วกันนี่ เอาแล้วโมโหไปเลยเนาะวันนี้เนาะ
เครียดให้เจ้าแล้ว
เครียดดิ
มีอิหยังก็มีแต่บอกไปนอน ไปนอน ก็ยังว่าบ่อยากไปบ่อยากไป สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มีปัญหากับรั้ว มีบ่เลิกบ่แล้วเลยปัญหากับรั้วนี่ นั่น เออ เป็นยังไงเราอ่ะหึ พุ่น พุ่น พุ่น
ขาขานี่ก็เตะ
เตะหน้าเตะหลัง พุ่น พุ่น มันพังแล้วเป็นยังคือบ่เฮ็ดดีๆมิงว่าเอ้ย นี่ นี่ นี่
เล่นไปเลยเล่นไปเลย
นี่
เล่นเล่นอยากเล่นก็เล่นไป
พังคักกว่าเก่าเลยบัดนี้
เออ
พังเติม
เออ
โอ้ พุ่น ขาเบิ่นโอ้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  เซ็ตแท้ เออ เออ เป็นไง เป็นไง โอ้ โอ้ เอาแล้ว โอ้ คุณ คุณ พลังเยอะ เออ มาเอาอ่างไปเก็บซะนี่ เอาอ่างไปเก็บ ดีดแล้ว ดีดแล้ว พุ่น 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 โอ้ย โอ้ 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 เออ อือเกะกะ นี่ นี่ นั่น อืม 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 โอ้ ดีที่ว่าเป็นพลาสติกเหนียวพิเศษ
นี่มันแตกมันแตกมันจะเครียดลงไปเอา
จังสี่แล้วนี่
เล่นดีๆ
เปิดน้ำมาทำไมครับ เปิดมาทำไมครับ น้ำนี่ครับ เออ เอา เอา โอ้โอ้โอ้เสร็จแท้นี่ เอาเอาเอาเฮ้ย เฮ้ย เออเอาไปเก็บลูกเอาไปเก็บเนี่ยเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
พอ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 
โอ
เฮ้ย เฮ้ย้ พอแล้ว พอ
โอเคโอเค
พอ
เก็บบองหันละเก็บบองนั่นละ ทุน โอ้โอ้ โอ้ย
ถอยถอยถอย
เบี้ยวเลย
ถอยเลย ถอยไฟลูกแมว
เอาเอาเอา เออ เอาเลยเต็มที่เลยครับ
เล่นไปดิ
หญ้ากะหวานหวานพ่อ แน่แน่
พอไป เฮ้ย ต้นไม้
โอ้โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้ว พังเบิดหักเบิด หญ้าแม่
ถอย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  ถอยไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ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  นั่น
ถอย
โอ้ย เออ สุดสุด ได้ใจสุดสุด นี่
ดีนะดีนะ
สมใจแล้วบ่แม่นติ
ดีนะ ดีนะ ดีนะ
อืมอืมอืม
มึงเห็นไหมนี่ มึงเหรอมึงเหรอ
เฮ็ดหยัง
เวลามันตีตรงง่วงวะ มึงเหรอมึงกัดเฉียว กัดเฉียวนี่
ว่าซั่นติ
อืมมันทำไมถึง อืม แล้วไปแล้วไปแล้วไป
โอ้ย หูดีปานนี้แสดงว่าเป็นช้างมาก่อนติเจ้า ฮะ เคยเป็นช้างติ
เรา เราไม่ต้องเก็บเลยผมเก็บเองเลย
ก็ดีไหมล่ะ <laughs>
ไม่อาบน้ำ
อาบอยู่แต่ว่าอาบบ่แล้ว
เจ้าไง
โอ้ติอ๋อโอเคโอเค
อาบน้ำมั้งครับ
ข่อยก็คือมิ่งอะล่ะ
มามา อาบน้ำมั้ง มุมอ่อนหวานเขาก็มีเห็นบ่เนี่ย มุมไม่ดีเขามีมุมเชื่อฟังพ่อก็มีเห็นไหม
เอ อ
เห็นไหมลูกพี่
เขาก็มีโมเมนต์ของเขาเหมือนกันแหละ
เห็นไหมครับ เออ
ไปไปรอไปหาแม่ซะไปเบิ่งส่งแล้ว อยากนอนมาไล่ไปหานอนเด้อบ่มักปานใดเด้ว่าซั่น
มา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 หานี่ถอยลูกถอยมาถอยมาไม่ไป ถอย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  เออ
บ่ไปก็ได้ครับบ่เข้าไปก็ได้ครับ
เน่เน่เกือบพอแล้วนั่น
ไปไปไป เออ เป็นหยังคือไล่ตากันไปนอนบอกตากันไปนอนบ่เศร้าแท้ โอ้เรียบร้อยเบิดแล้วแถวนี่ เบิดแล้ว <laughs> จัดการเบิดแล้ว
จะนอน
เออไป
จะนอนแล้วบ่ไปไปไป
อยากนอนแล้ว
นี่มา เร็วมามา มาลูกมานอนเร็ว
อืมได้บ่น้อบัดนี้น้อ
นอนลงนอนลงนอนลงก่อนนอนลง นอนลงมาไปมาไป ไปไหน
ไปหาเห็ดแนวกินครับทางนี้เป็นครัวบ่แม่นติ ของกินต้องเยอะ เอามาเล่นกองดินเพิ่นเคยเล่นนี่ล่ะ
เร็วเร็ว
อย่าเด้อ อย่าไปพังรั้วตาอีกนะ
มาลูกมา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  ครับเอา เอา กินน้ำด้วยน้ำซึกน้ำฝน ผมก็ต้มไว้มันนั่น
เอาบอกให้ตักเปล่าเบิ่ง ลืมเบิดแล้ว
มันก็ม่วนเก่าเลย
อืม
เร็ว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 
หญ้าถือฝนก็เขียวดีเนาะ
เร็ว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  มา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  เร็วเร็วเร็วมามามา นี่มาเร็ว มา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 
ไปพุ่นแม่แนมหาแล้วลูกไปไป แม่มองหาแล้ว
มาเลยมาลูกไป มาเร็วมามามา มามามา มา
เฮ้ยเฮ้ยเสียม
มาเลยมาเลย มาเลย
อู้ย ไปแล้วนั่นเออไปแล้วไปแล้วไปลูกไป
ไปไป
โอ้ย เฮ้ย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 
เอาแล้ว เอาแล้วกันนี่ เอาแล้วโมโหไปแล้ววันนี้เนาะ
เครียดให้เจ้าแล้ว
เครียดดิ
มีอิหยังก็มีแต่บอกไปนอนไปนอน ก็ยังว่าบ่อยากไปบ่อยากไป บ่อยากนอน
กินดี
ใหญ่เป็นบ่าวล่ะครับ เอาละหัวหน้า
ๆไปไปไป
หัวหน้า มีทางดังใส่อีก <laughs>
เอาบน
เออไปไปไป
มา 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 มา
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ
มา มาเร็ว
ฝากความน่ารักของน้องมิ่ง ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าหากว่ามีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพไม่เหมาะสมขออภัยด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ